สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่กระทรวงศึกษาธิการร่วมกับ เอส ซี บี Protect มอบความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุกลุ่ม ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาฟรีทั่วประเทศค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า กระทรวงศึกษาธิการโดยสกสค ได้ร่วมกับ เอส ซี บี Protect ในเครือธนาคารไทยพาณิชย์ มอบสวัสดิการแด่ครูและบุคลากรทางการศึกษาแจกฟรีเป็นประกันชีวิตและอุบัติเหตุ สิทธิผลประโยชน์วงเงินคุ้มครองรวม หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาท ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน และเริ่มคุ้มครองฟรี เก้าสิบ วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถติดต่อลงทะเบียนได้ที่สำนักงานสกสค กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ และสกสค จังหวัดทั่วประเทศ วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผลประโยชน์ความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุกลุ่มที่บุคลากรจะได้รับ แบ่งเป็น สาม กรณี ได้แก่ หนึ่ง การเสียชีวิตทุกกรณี จำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่งพัน บาท สอง การเสียชีวิตการสูญเสียอวัยวะสายตา หรือทุพพลภาพถาวร สิ้นเชิงจากอุบัติเหตุ หรือการถูกฆาตกรรม ลอบทำร้ายร่างกาย และหรืออุบัติเหตุขณะขับขี่ หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ จำนวนเงินเอาประกันภัย ห้าหมื่น บาท และ สาม การเสียชีวิต การสูญเสียอวัยวะ สายตา หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงจากอุบัติเหตุสาธารณะ จำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่งแสน บาท โดยมีระยะเวลาคุ้มครอง สาม เดือน หรือ เก้าสิบ วันค่ะ
เป็นปี เจ็ดสิบสอง ปีมหามงคลนะครับ เราก็ร่วมกันกับ เอส ซี บี นะครับในการดำเนินการจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติขึ้นนะครับ โดยจัด เป็นความร่วมมือนะครับในการประกันชีวิตและประกันอุบัติเหตุให้กับคุณครูและบุคลากรทางการศึกษา นะครับที่ทำงานนะครับในการดูแลเด็กๆนักเรียนของเรานะครับ ก็เป็นความร่วมมือกันนะครับในการ ให้ความคุ้มครองนะครับ ก็ถือถ้าเสียชีวิตจากรถยนต์นะครับ ก็จะได้ หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาท เป็นมูลค่าสูงสุด หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาทนะครับ หากจาก รถจักรยานยนต์นะครับก็ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าหากเสียชีวิตจากกรณีอื่นก็ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการดำเนินการที่ เอส ซี บี Protect นะครับดำเนินการให้ความอนุเคราะห์นะครับ ก็โดยไม่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย อะไรนะครับในการดำเนินการนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดี นะครับ เพียงแต่ว่าข้าราชการครูและบุคลากรศึกษานะครับต้องต้องลงทะเบียนนะครับในการลงทะเบียนข้อมูล แล้วก็อาจจะมีข้อมูลส่วนตัวนิดหนึ่ง นะครับในเรื่องของการแนะนำนะครับว่าความยังไงซึ่งก็คงเป็นเรื่องสิ่งที่ดี นะครับ ก็เหมือนกับมากระตุ้นเตือนให้ครูและบุคลากรศึกษานะครับ มองในมิติในเรื่องการลดความเสี่ยงนะครับก็คือในการประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุหรือเป็นเรื่องของการสะสมเงินนะครับโดยการประกันนะครับในรูปแบบที่กลับมาก็คงเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ซึ่งนี้ก็คิดว่า ในการดำเนินการนี้ก็คงมีประโยชน์นะครับโครงการนี้ก็ให้ความคุ้มครอง เก้าสิบ วันนะครับโดยเริ่ม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็นวันคล้ายราชสมภพอยู่แล้วนะครับคุ้มครองไป เก้าสิบ วัน ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการทั้งนั้นนะครับในโครงการนี้นะครับ ทางกระทรวงศึกษาธิการกับ เอส ซี บี Protect นะครับก็ร่วมกันพิจารณาแล้วก็คิดว่าคุณครูบุคลากรศึกษานะครับไม่ว่าจะอยู่ในสังกัดกทมหรือโรงเรียนเอกชนอะไรต่างๆนะครับก็สามารถที่จะ มาลงทะเบียนได้ร่วมโครงการนี้ได้นะครับซึ่งในมิติในการดำเนินการก็คือท่านรัฐมนตรีก็มอบให้สกสค นะครับซึ่งจริงๆสกสคก็จะดูในเรื่องสวัสดิการนะครับในเรื่องเงินฌาปนกิจต่างๆซึ่งก็จะมีเพื่อนครูและบุคลากรทางศึกษานะครับซึ่ง อยู่ทุกๆสังกัดนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วในการดำเนินการนะครับก็จะใช้เบสตรงนี้ในการดำเนินการนะครับ